สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว BMC TV ครับ รายงานข่าวโดยคุณประวัติ นิธิเตชะยศกุลครับ ผู้สื่อข่าวภาคสนามครับ ทางภาคอีสาน ผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคอีสาน ในรายการครับ ประวัติเล่าข่าวครับ จะพาท่านผู้ชมมาเล่าข่าว ณ วัดหนองแต้ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในงานครับ ทำบุญตักบาตรข้าวสารเทโวโรหณะ ตักบาตรเทโว ในวันออกพรรษา ในวันที่ 18 ตุลาคมครับ 2567 แรม 1 ค่ำ เดือน 11 นี่คือวันออกพรรษา โดยครับมีพระอธิการอุดมครับ อาสโพ เจ้าอาวาส เพิ่นก็ได้ <coughs> ครับสนทนาครับผู้สื่อข่าวตลอดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ เพิ่นก็ได้ <coughs> ร่วมกันครับ ร่วมกันมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสาร ตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำปี 2567 ครับ ณ วัดหนองแต้แห่งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้มาร่วมทำบุญทำกุศล เชื่อว่าในการทำบุญครั้งนี้ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เนื่องจากรำลึกถึงเนาะ คุณพระพุทธเจ้า เพิ่นเสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แสดงพระอภิธรรมปิฎก โปรดพระมารดา <laughs> ตอบแทนคุณค่าน้ำนม จากนั้นแล้วออกพรรษาแล้วครับ เพิ่นก็ได้ครับเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แรม 1 ค่ำเดือน 11 เกิดอภินิหาร เป็นอัศจรรย์แก่โลกทั้งสาม คือสวรรค์ มนุษย์ โลก และสัตว์นรกครับ ก็ครับ คือบอกง่ายๆว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกครับท่านผู้ชม เฮาก็ได้มาร่วมทำบุญ พุทธศาสนิกชนเฮาก็มาร่วมทำบุญทำกุศลมื้อนั้นครับ มีข้าวสารอาหารแห้ง มีจตุปัจจัยก็มาร่วม ได้บุญได้กุศลหลายครับท่านผู้ชมครับ สร้างบุญสร้างบารมีครับ ในการตักบาตรเทโวโรหณะ ณ วัดหนองแต้ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้ก็เบิดเวลาครับ ขอบพระคุณผู้ติดตามรายการชมข่าวครับ สวัสดีครับ